อืม
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่และหนูๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะคะ ดังนั้นวันนี้คุณครูหวังว่านักเรียนเต็มที่ต่อการเรียน ใครที่ค้างค้างงานอะไรก็พยายามตามส่งให้ครบนะคะ ซึ่งนักเรียนชั้นป หนึ่ง ส่วนใหญ่แล้ว ผู้ปกครองเอาใจใส่ดูแลดีค่ะ ส่งงานค่อนข้างครบนะคะ คุณครูก็ดีใจนะคะ เอาละค่ะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมาค่ะ นะคะ หยิบขึ้นมาแล้วให้เปิดไปที่หน้า สามสิบสี่ นะคะ เปิดย้อนกลับไปที่หน้า สามสิบสี่ ค่ะ เอาละค่ะนักเรียนคะ นักเรียนเปิดไปที่หน้า สามสิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวนักเรียนจะงงว่าทำไมนะคุณครูให้เปิดย้อน วันนี้เราขอย้อนไปค่ะ บางครั้งแล้วนักเรียนอาจจะยังอ่านไม่ค่อยคล่อง หลายคนที่เขียนหนังสือดีขึ้นนะคะ แต่หลายคนยังต้องปรับปรุงอยู่ นักเรียนพยายามนะคะ และพยายามทำด้วยตัวเองจะผิดหรือถูก คุณครูก็จะได้ทราบนะคะ อ่า ก่อนอื่นเรามาอ่านทวนหน้านี้กันนะคะ นักเรียนเปิดพร้อมหมดแล้วนะคะ อ่านตามคุณครูอีกหนึ่งรอบ รู้จักคำนำเรื่อง คอ ผูก ลาน อ้อย เดิน เล่นน้ำ ลำธาร กระดึง กระพวน ที่ และ แต่ ตาม หาย ดัง อยู่ เวลา ทันที โป๊กเป๊ก กรุงกริ๋ง เอาละค่ะ เดี๋ยวอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านอีกครั้งหนึ่ง ก่อนอื่นนักเรียนมาดูนะคะ คอ นักเรียนรู้จักคอของนักเรียนไหมคะ คอคือส่วนนี้นะคะ ผูกนะคะ สะกดแบบนี้นะคะ ผูกก็อย่างเช่นนักเรียนผูกของ เอาเชือกผูกรองเท้า เอาเชือกผูกตะกร้า นักเรียนเอาโบผูกกล่องของขวัญ อันนี้คือผูกลักษณะผูกนะคะ ลานสะกดด้วยลอลอลิง ลานตรงนี้หมายถึงว่าที่กว้างๆโล่งๆที่อยู่หน้าบ้านเรา ที่อยู่หน้าโรงเรียนลักษณะแบบนั้นนะคะ อันนี้คืออ้อยก็คือต้นอ้อยนะคะ ต้นกล้วยต้นอ้อย อันนี้ต้นอ้อยนะคะ เป็นอาหารที่ช้างชอบกิน เดินก้าวขาเดิน ลักษณะแบบนี้นะคะ เล่นน้ำเราเล่นน้ำในกระมังในลำธารในสระน้ำนะคะ ในห้วยในหนองแต่นักเรียนไม่ควรไปเล่นนะคะเล่นอยู่ที่บ้านเล่นในกระมังก็ได้แต่อย่าไปเล่นในตุ่มน้ำนะคะ ต่อไปลำธารอันนี้จะอยู่เป็นแบบคล้ายๆพวกแม่น้ำนะคะ อันนี้ก็น่าห่วงอย่าหนีแม่ไปเล่นไปเที่ยวนะคะ กระดึงกระดึงผูกไว้ที่คอนะคะ กระดึงนี้ผูกที่คอใครคะคอใบโบกกระพวนกระพวนนี้ที่คอใบบัวนะคะอ่ะอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับครูเลยนะคะคอ ผูก ลาน อ้อย เดิน เล่นน้ำ ลำธาร กระดึง กระพวน ที่ และ แต่ ตาม หาย ดัง อยู่ เวลา ทันที โป๊กเป๊ก กรุงกริง วันนี้เสร็จแล้วนักเรียนดูนะคะเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนเอาคำเหล่านี้ไปเขียนเป็นประโยคแบบง่ายๆ ที่นักเรียนรู้จักคำสะกดได้พอได้เอามาเขียนเป็นประโยค นะคะนักเรียนต้องฝึกแต่งนะคะเผื่อเวลาตอนทดสอบมีการให้นักเรียนเขียนเป็นประโยคนักเรียนต้องเขียนได้นะคะฝากผู้ปกครองนะคะให้เขาเขียนมาจะถูกหรือผิดไม่เป็นไรนะคะ เวลาทำทำอย่างไรนักเรียนหยิบสมุดเล่มนี้ขึ้นมานะคะหยิบสมุดเล่มนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วเขียน วันศุกร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนก็ดูในตามคลิปของครูแล้วนักเรียนก็เขียนลงสมุดนะคะ เขียนวันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วฝึกเลยนะคะ เดี๋ยวเวลาไปโรงเรียนเราจะได้ทำได้ ขีดเส้นใต้โดยที่เว้นมาหนึ่งบรรทัดขีดเส้นใต้ เสร็จแล้วเว้นอีกหนึ่งบรรทัดเขียนหมายเลขหนึ่งเว้นหมายเลขสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วันนี้มีสิบประโยคคุณครูจะให้เป็นคะแนนด้วยนะคะ หนึ่งข้อก็หนึ่งคะแนนนะคะเป็นการทดสอบ วิชาภาษาไทยเราต้องใช้ตัวเลขไทยนักเรียนต้องเขียนตัวเลขไทยได้ถูกต้อง พอครบสิบข้อแล้วนักเรียนขีดเส้นใต้ พยายามจับไม้บรรทัดให้เป็น เดี๋ยวครั้งต่อไปคุณครูจะแจกแจกอุปกรณ์เพิ่มนะคะ วางไม้บรรทัดแล้วก็เขียนชื่อของนักเรียนนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างแล้วเป็นของเด็กชายธีรพงษ์แก้วคำนักเรียนก็ไม่ใช่เขียนว่าธีรพงษ์แก้วคำนะคะ นักเรียนเขียนชื่อตัวเองลงไปนะคะเอาละค่ะ คำที่หนึ่ง คำว่าคอ นักเรียนก็ไปแต่งประโยคโดยมีคำว่าคอ อยู่ด้วยนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งภูผาจับคอใบโบก ถ้าใครบอกไม่เอา เออเรานี่นักเรียนไม่ต้องแต่งตามคุณครูนะคะ นักเรียนคิดเองเลยค่ะ นักเรียนอาจจะบอกว่า คอใบโบกมีสีดำ โอ้ใช่หรือเปล่าเนาะเนี่ยนักเรียนก็แต่งได้ค่ะ หรือ ภูผาจับคอแม่ หรือเอ่อ คุณแม่ ดูคอภูผา แล้วแต่นักเรียนแต่งนะคะ ข้อที่หนึ่งไปแล้ว ข้อที่สองคำว่าอะไร ผูก นักเรียนก็เอาคำว่าผูกเนี่ยมาแต่งประโยค อาจจะบอกว่า ผมผูกเชือกรองเท้า ผมผูกกล่องดินสอ ผมผูกกล่องของขวัญนะคะภูผาผูกคอใบโบก หรือภูผา ผูกคอลูกช้าง แล้วแต่นักเรียนแต่งไปเลยนะคะ เอาละค่ะ อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ข้อที่หนึ่งคำว่าคอ สองผูก สามลาน สี่อ้อย ห้าเดิน หกเล่นน้ำ เจ็ดลำธาร แปดกระดึง เก้ากระพวน เสร็จแล้วอีกหนึ่งข้อข้อที่สิบให้นักเรียนเลือกคำเหล่านี้ นักเรียนจะเอาคำอะไรก็ได้ไปแต่งอีกหนึ่งประโยค บางคนอาจจะเอาคำว่าและ หรือบางคนอาจจะเอาคำว่าเวลา หรือบางคนอาจจะเอาคำว่าโป๊กเป๊กก็ได้นะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปแล้วส่งมาให้คุณครูนะคะ คุณครูจะรออยู่และคุณครูก็จะเช็คงาน แต่ตอนนี้ งานของนักเรียนค่อนข้างที่จะ ครบนะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วย ที่ดูแลลูกบุตรหลานได้เป็นอย่างดีนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ